สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาแนลเด้อ วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ มาดูบรรยากาศฝนตกยามเช้าๆกันเนาะ อยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศหน้าบ้าน เดี๋ยวจะพาเข้าสวนมะม่วง แล้วก็พาเข้าสวนบักมี่เนาะ บักมี่ขนุนนะ อันเดียวกันนะ บักมี่ขนุน ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆกันเนาะ วันนี้ อากาศก็ยังดีเลย สดชื่นมากๆเลย ฝนตก โอ้ย ตั้งแต่เช้าเลยนี่ แต่เมื่อคืนนี่ก็ตก เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่ แรงสมควรเนี่ยแหละ แต่เมื่อเช้านี่มาตกอีกเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชม ตอนแรกว่าจะไปทำงาน แต่ก็ โอ้ ตกแต่เช้าเลยไปไม่ได้ <laughs> ก็อยู่หน้าบ้าน แถวๆหน้าบ้านนี่แหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศหน้าบ้าน สวนหน้าบ้านเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เดี๋ยวก็จะพาเข้าสวนเนี่ย แต่ไร่ข้าวโพดยังไม่เข้าไปดอก ลุงก็ฝากให้ดูอยู่ แต่ก็ไม่ได้เข้าไป ยังตกแรงอยู่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆนี่ ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย ช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะ พายุ ตอนนี้พายุก็เริ่มเข้าเลย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในสวนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่หน้าบ้านด้วย สวนหลังบ้านด้วย หน้าบ้านด้วย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน เดี๋ยวพาเดินไปเลาะๆนี่แหละ พาพี่น้องมาดูมาชมสวน สวนมะม่วง สวนบักมี่ขนุนเนาะ มะขามก็ โอ้ มะขามก็ยังดกเลยเด้อพี่น้อง ดกมากๆเลยปีนี้มะขาม ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศกันเนาะ ยามเช้า บรรยากาศยามฝนตกนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเลย ยืนอยู่หน้าบ้าน จะไปไหนก็ไปไม่ได้ ตกแต่เช้าเลยวันนี้ เมื่อวานนี่ก็ตก แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่เมื่อคืนนี่แรงเด้อ เมื่อคืนนี่ นอนสบายเลยเมื่อคืนนี่ ไม่อยากจะลุกเลยตอนเช้าๆนี่ ถ้าไม่ไปทำงานนี่ก็ไม่อยากจะลุกแล้วนี่ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศฝนตกหน้าบ้านเนี่ย ว่าจะเข้าไปสวนดูสวนให้ลุงก็ยังไม่ได้เข้าไปเลย ว่าไปดูว่าตรงไหนที่น้ำขังก็จะระบายน้ำออก ข้าวโพดเขาไม่ค่อยชอบน้ำหรอก ข้าวโพดจะไม่ค่อยชอบน้ำ ก็ต้องไปขุดร่องขุดอะไรระบายน้ำออกเลยที่ขัง ข้าวโพดนี่ก็ชอบดินแบบชุ่มชื่นหน่อย ก็ไม่ชอบแฉะ วันนี้ก็อยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวก็จะออกไปเก็บงานเก็บอะไรก็ยังไม่ได้ไปดอก สงสัยจะสายนั่นแหละ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศหน้าบ้านก่อนฝนตกเนี่ย เราลืม เมื่อกี้เนี่ยก็ลงเม็ด ตอนแรกก็เลาะและเลาะและเลยเนี่ย เริ่มลงหลายเม็ดแล้วเดี๋ยวนี้ เริ่มหลายเม็ดแล้วเนี่ย แต่เมื่อคืนนี่ก็สะสมไว้ เมื่อคืนนี่ก็รองน้ำไว้ โอ้ เต็มโอ่งหมดเลย เสียดายน้ำ เอาไว้รดผัก เอาไว้ใส่น้ำบ่อปลามั่งอะไรมั่ง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆกันเนาะ ฝนตกเนี่ย โอ้ อากาศดีมากๆเลยเนี่ย อยู่หน้าบ้านเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ วันนี้ก็ วันนี้เป็นวันเสาร์เด้อพี่น้องเนาะ วันนี้วันเสาร์นี่ วันนี้ก็วันเสาร์แหละวันนี้ พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ก็หยุดงานน่ะเนาะ พรุ่งนี้ใครทำงานเขาก็หยุด บางคนเขาก็หยุดเด้อ วันนี้วันเสาร์เขาก็หยุดเด้อ เป็นบางคนหรอก เป็นบางโรงงาน โรงงานผมก็หยุดวันอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์ก็ไปเก็บสะสมได้อยู่ แล้วแต่ใครจะไปทำ เขามีที่อะไรสแกนนิ้วมือเนาะ เขาเรียกสแกนนิ้วมือแหละ ใครไปทำเขาก็ได้ ใครไม่ทำก็ไม่ได้ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้ากันนี่ ฝนตก โอ้ ต้นไม้ก็งาม หญ้าก็งามเด้อ โอ้ หญ้าก็งามเด้อ ดูเด้อพี่น้อง หญ้านี่งาม ถูกฝนถูกอะไรงามแท้ๆ งาม โดยมากจะงามกว่าพืชกว่าผักเลยแหละหญ้านี่ หญ้านี่จะงามกว่าพืชกว่าผักเราเลย โอ้ บรรยากาศยามเช้านี่ก็สดชื่นเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ก็พามาชมบรรยากาศฝนตก บรรยากาศแบบนี้ก็น่านอนเด้อพี่น้องนี่นอน บางคนเขาก็ยังไม่ลุกดอก บางคนก็ยังไม่ลุกก็มีนี่ บางคนเขาก็ยังไม่ลุก บางคนเขาก็ไม่ทำงาน เขาก็ยังไม่ลุกไปไหนเนาะ ก็นอนนอนเล่นโทรศัพท์งอแงงงอแงงนั่นแหละ แต่ผมตื่นมาผมก็ต้องทำนู่นทำนี่ดิ หุงข้าวมั่ง น้องๆ ก็รอหิวข้าวหิวอะไร แต่ปลายังไม่ได้ขุนข้าว ขุนอาหารปลาเลยวันนี้ น้องหมาก็ยังไม่ได้ขุนเลยเนี่ย ยังไม่เอาข้าวให้น้องหมาเลยเนี่ย ก็รอเนี่ย รอสักหน่อยก่อน หุงข้าวแล้วอะไรแล้ว ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว ตอนเช้า ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะ ฝนตกอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> นั่งอยู่หน้าบ้านนี่ หน้ามุกนี่แหละ อยู่หน้าบ้านเนี่ย ไปไหนก็ไปไม่ได้ ฝนตก จะไปหาซื้อกับข้าวก็ดีนะ มีซื้อกับข้าวไปเมื่อวานเนี่ย ตอนนั้นก็มีได้กินนะ มีไข่ อะไรไข่เจียว ไข่อะไร มีปลา ซื้อปลามาทิ้งเอาไว้ก็ได้ทอดได้อะไร เช้านี้ก็ทำกับข้าวไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไปกินตอนเที่ยงตอนอะไรด้วย พามาชมบรรยากาศฝนตกยามเช้าๆ หน้าบ้านเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย โอ้ บ่อปลา บ่อปลาก็สดชื่นมากๆ ผักตบชวาก็ขึ้นดังเร็วๆ เด้อ ผักตบเนี่ย อยู่หน้าบ้านน่ะเต็มเลยเนี่ย ในบ่อเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้ อากาศก็ดีแท้ๆ เนี่ย เด็กน้อยเขาไปทำงานกันแต่เช้าเลย เด็กน้อยกันเนี่ย เขาไปทำงานเข้าการกะเช้ากันเนี่ย เด็กน้อยก็ไม่อยู่แล้ว ไปหมดแล้วเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันบรรยากาศ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้า โอ้ ข้าวโพดก็งามๆ เด้อพี่น้อง ได้เห็นนู่นน่ะ ข้าวโพดนู่น ว่าจะไปดู ยังไม่ไปดูเลยเราจะไประบายน้ำที่ตามร่องตามอะไรเนี่ยว่าลุงก็บอกว่าไปดูให้เด้อว่าเนี่ยอยู่ติดก็ เขาอยากได้คลองซอยหน้าบ้านด้วยว่าน้ำจะใส่ ข้าวโพดข้าวโพดนี่ก็ ยังว่าเลยเนาะน้ำแฉะเขาก็ไม่ชอบเลยชื้น ตกมากหลายก็ไม่ดีตกพอสมควรเนาะ ข้าวโพดก็กำลังเริ่มงามเลยนู่นน่ะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆกันเด้อเนี่ยเช้าเนี่ย ที่นี่สูงเนินตกแล้ว ที่นี่สูงเนินขนุนก็โอ้กำลังออกลูกเต็มเลยพี่น้องขนุนออกลูกเต็มเลยนั่น ขนุนก็ยังดกเลยเต็มมีแต่ลูกยังใหญ่เลย เอาไว้แกงไว้ทำซุปเนาะ ขนุนก็งามด้วยนะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆกล้วยก็ออกปีออกเครือได้เลยหลังบ้านก็มีหลังบ้านไม่ได้ไปดอก ก็พาพี่น้องมาดูมาชมตรงนี้หน้าบ้านก่อนเนี่ยบรรยากาศเนี่ย โอ้นั่น <laughs> ออกไปไหนไม่ได้แต่พี่น้องเลยฝนตกเลย ไปไหนไม่ได้แต่วันนี้ มันจะออกไปเก็บงานเก็บอะไรก็สายๆอาจจะออกไปสายๆนั่นแหละไปเก็บงานเก็บอะไรเพราะ พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะบรรยากาศจะสดชื่นมากๆเลยเด้อยามเช้าเนี่ย ฝนตก ที่นี่สูงเนินตกแล้วเด้อที่นี่สูงเนินเนี่ย มันตกทั่วถึงก็ไม่แน่ใจว่าบ้านพี่น้องตกมันก็ ส่งข่าวมาเด้อพี่น้องส่งข่าวมาว่าตกไม่ตกเนี่ยแต่บ้านผมตกแล้วแหละ ตกแต่เมื่อคืนนี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็แรงอยู่แรงกว่านี้อีกเมื่อคืนนี่ ก็ลุกมารองน้ำใส่โอ่งใส่อะไรไว้ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะที่นี่สูงเนินโคราชตกแล้วดิ ตกแล้วตกแล้วเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย บรรยากาศยามเช้าเนาะตอนยามเช้าเนี่ยก็ดูในสวนเนี่ยก็โอ้สดชื่นเลยพี่น้อง สดชื่นมากๆเลยเนี่ยฝนตกลงแต่เช้าลงเม็ดแต่เช้าเลยเนี่ย พามาชมสวน มะม่วงยามเช้าๆหน้าบ้านเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ หน้าบ้าน เวลาฝนตกไปไหนก็ไม่ได้ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันได้แหละว่าแถวไหนฝนตกไม่ตกก็ได้บอกกันเนาะแจ้งกันด้วยพี่น้องเนาะ แถวบ้านผมนี่ตกก็เด้อบ้านผมนี่โคราชเนี่ย โคราชอำเภอสูงเนินเนี่ยตกแล้ว อาจจะตกทั่วถึงจังหวัดอื่นผมไม่แน่ใจเนาะแต่บ้านเราตกแล้วแหละบ้านผมนี่ตกแล้วแหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะนี่บรรยากาศโอ้ดีมากๆเลยเนี่ย ต้นไม้ก็ชุ่มชื่น ไม่ต้องรดแล้วพี่น้องช่วงนี้รดไม่ได้แล้ว ชุ่มชื่นพอแล้วนี่ ตกมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละเมื่อคืนนี่ก็ลง แรงสมควรอยู่ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆมาเข้าสวนนี่ว่าจะเข้าไปไร่ข้าวโพดก็ไม่ได้เข้าไปเลยวันนี้พาพี่น้องมาดูนี่ก่อนเนาะ เดินเลาะสวนดูบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศฝนตกยามเช้านี่ โอ้ นี่ผักตบชวา ในบ่อนี่ ปลาก็สุกแล้ว ปลานี่ ปลาสุกหมดแล้ว <laughs> อากาศนี่ปลาเขาก็นอนแล้วนี่ แต่ละผักตบอย่างงามเลยนะพี่น้อง ผักตบนี่ ผักตบอย่างงามเลย ขึ้น ผักตบอย่างงามเลย อยู่บรรยากาศอยู่หน้าบ่อนี่ ปลานี่ก็ปลาดุก ผมเอาปลาดุกมาปล่อยไว้ ตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆ แล้ว ฝนตกเขาก็ไม่ค่อยออกมาดอก เขาก็จะนอนอยู่ป่าผักโป่งนี่แหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะ พามาเดินเลาะสวนยามเช้านี่ มาดูบรรยากาศยามเช้า ก็ได้บอกกันว่า เออ บ้านพี่บ้านน้องตกแล้วเด้อ ตกแล้วเด้อฝนวันนี้ ที่จริงตกแต่เมื่อคืนนี่แหละ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะ มาดูบ่อปลา ดูตามสวนตามไร่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน เดี๋ยวพาเดินรอบๆ บ้านนี่แหละ บรรยากาศยามเช้าก็ยังดีเลยเนี่ย ก็เตรียมตัวจะไปทำงานนั่นแหละ เดี๋ยวรอให้ฝนซาสักหน่อยก่อนเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน บรรยากาศอย่างดีเลยเนี่ย ปลาเนี่ยนะ ปลาก็ไม่ได้เอาอาหารให้เลยวันนี้ หัวอาหารไม่ได้เอามาให้เลย ฝนตก เดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อน เดี๋ยวเอาหัวอาหารมาหว่าน ผักตบก็ โอ้ ผักตบ แต่บ้านผมเรียกผักโป่งเด้อเนี่ย บ้านผมก็เรียกผักโป่ง อย่างงามเลยเนี่ย โอ้ ตอนแรกก็มาปล่อยหน่อยเดียว อย่างงามเลยเนี่ย งาม งามอย่างเร็วเลยผักโป่ง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ตามสวนหน้าบ้านหรือตาม ว่าจะไปไร่ข้าวโพดก็ไม่ได้ไปแล้ววันนี้ เราจะไปดูไร่ข้าวโพดให้ลุงสักหน่อย พาพี่น้องมาดูมาชม อาจจะสายๆ แล้วไปเดินไปดูให้แก พาพี่น้องมาดูมาชมหน้าบ้านเราก่อนเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนี่ย สดชื่นมากๆ เลยยามเช้า เดินเลาะสวนนี่แหละ เดี๋ยวไปพาไปดูขนุนอีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นนี้ก็ โอ้ อย่างดกเลยพี่น้อง ข้างกำแพงเนี่ย ดูเถอะ อย่างดกเลยนี่ เต็มเลยนี่ เลาะกำแพงอีกต้นหนึ่งเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกัน อันที่จริงก็ตัดไว้แล้วแหละ ตัดหลายลูกอยู่ เอาไปแกงไปได้ไปแจกเขาด้วยก็มี เลาะกำแพงเนี่ย เอาไปแกง เอาไปทำซุป พาพี่น้องมาเดินเลาะสวนหน้าบ้าน วันนี้ไปไหนไม่ได้ เดินเลาะสวนนี่แหละ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้า มาเลาะสวนเนี่ย ต้นนึงก็ลูกก็ดกกันเลย อีกต้นหนึ่งที่พาไปดูแล้ว พาพี่น้องมาเดินเลาะ มะนาว มะนาวต้นนี้ก็ได้กินตลอดปีเลยเด้อ มะนาวต้นนี้ ได้กินตลอดปีเลย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้า มาเดินเลาะสวนเนี่ย มะขามก็ โอ้ เลาะกำแพงเนี่ย มะขาม เนี่ยมะขามได้ 2 ปีเนี่ย มะขามได้ 2 ปี มะขามได้ 2 ปีแล้ว ต้นใหญ่ต้นแม่นั่นก็หลายปีแล้วต้นแม่ เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ โอ้ อย่างหลาย อย่างดกเลยเนี่ย อย่างดกเลย กล้องอาจจะสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เดี๋ยวพามาดูต้นใหญ่เนี่ย พามาเดินเลาะ โอ้ อย่างดกเลยพี่น้องน่ะ ต้นหน้าบ้านเนี่ย ดกดกเลยนะพี่น้องดูเถอะ ดกมากๆเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชม มาเดินเลาะ <laughs> พาไปไหนไม่ได้ เราเดินเลาะสวนนี่แหละ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศยามเช้านี่ มะขามก็ โอ้ ดกจริงๆเลยพี่น้องเนี่ย ต้นนี่ ปีที่แล้วก็แกะได้หลายอยู่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้า ฝนตกเราพามาเลาะสวนเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกัน ครับ ก็พาพี่น้องเดินเลาะสวนนี่แหละ หน้าบ้าน พาพี่น้องเดินเลาะสวนหน้าบ้าน ไปไหนไม่ได้ก็เดินเลาะนี่แหละ สวนหน้าบ้านเนี่ย ขนุนก็กำลังเริ่มมีลูกเต็มเลยพี่น้อง ขนุนเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศก็ยังดีเลยเนี่ย สดชื่นมากๆเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆ อยู่สวนหน้าบ้าน ไปไหนไม่ได้ก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละ กล้วยน้อยเนี่ย ขนุนก็กำลังมีลูกเต็มเลยเนี่ย วัง พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ สดชื่น เดี๋ยวพาไปดูขนุนใกล้ๆนะ ขนุน ขนุนก็กำลังมีลูกมีอะไร แต่ฝั่งนู้นก็มีอีกต้นหนึ่งนี่ มีสองต้น ที่จริงมีหลายต้น เดี๋ยวผมตัดออก ตัดออกด้วยอะไรด้วย พาพี่น้องมาดูมาชมกัน ขนุนกำลังมีลูกน้อยๆเต็มเลยนี่ อยู่ข้างในนู่นก็มีนู่น อยู่ข้างล่างนู่นก็มีนู่น อยู่ข้างล่าง ขนุนกำลังเริ่มมีลูก ก็จะมีลูกหลายอยู่ ถ้าหลายแล้วก็ตัดออก ตัดออกเอาไปทำแกงทำซุปได้หมดแหละ ก็พาพี่น้องมาเข้าสวน มาชมบรรยากาศยามเช้าๆกันเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเช้าๆนี่ ก็สดชื่น โอ้ น้องๆก็วิ่งตาม พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เนาะ มีคลิปอะไรใหม่ๆ มาก็ได้เด้งดึงเด้งดึง พี่น้องก็ได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่แวะมาให้กำลังใจผม ก็ฝากบ้านพรไพศาล ชาแนล บ้านหลังน้อยๆ ไว้ให้กำลังใจด้วยเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ คลิปนี้ก็อนุญาตสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ